พวกเรานั้นรักเมืองเลย เมืองเลยของเราน่าอยู่ มีผู้สวยหลายผู้ มีผู้คนใจดี มีป่าและมีแม่น้ำ มีถ้ำมีผามีอากาศแสนดี
สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนห้วยซวกคกเลาใต้ จะนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการ สาม อาร์ for Huaysuak การจัดการขยะด้วยวิธีการ สาม อาร์ ของในโรงเรียนเราค่ะ
ขยะ
โรงเรียนห้วยซวกคกเลาใต้ ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง โดยเปิดสอนทั้งสามระดับชั้น คือ ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถม และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากสภาพของโรงเรียนมีนักเรียนหลายระดับชั้น และมีบริเวณโรงเรียนที่กว้างขวาง รวมถึงมีโรงเรียนอยู่สองฝั่ง จึงยากต่อการดูแลขยะและสิ่งแวดล้อม เช่น ถุงพลาสติก ขวดน้ำ กระดาษ และหลักๆที่เป็นขยะของโรงเรียนก็คือกล่องนม ที่นักเรียนดื่มทุกวัน ทางโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมการจัดการขยะและดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนขึ้น โรงเรียนของเรามีนโยบายและการดำเนินงานโดยอาศัยหลักการแบบ สาม อาร์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ อาร์ ที่หนึ่งคือ Reduce หมายถึงการลดปริมาณการใช้ขยะ เช่น การนำใบตองมาวางถาดขนม เวลามีแขกมาเยี่ยมที่โรงเรียน เพื่อลดปริมาณการใช้กระดาษทิชชู่ และทำให้ขนมของเรานั้นน่าทานมากขึ้น อาร์ ที่สอง คือ Reuse หมายถึงการนำสิ่งของมาใช้ซ้ำหลายๆ ครั้ง เพื่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้น เช่น นำกระดาษที่ใช้แล้ว หรือกระดาษหน้าเดียวนำมาทำเป็นใบงาน สื่อการสอน ขวดน้ำนำมาประดิษฐ์เป็นกระถางดอกไม้ กล่องนมนำมาทำเป็นเสื่อ ทำโต๊ะ ทำเก้าอี้
ต้องไม่ทิ้งขยะ
ซึ่งขวดน้ำเรายังสามารถนำมาทำเป็นระบบน้ำหยดเพื่อใช้รดน้ำต้นไม้ในโรงเรียนของเราได้อีกด้วย อาร์ ที่สาม คือ รีไซเคิล หมายถึงการแปรสภาพเพื่อนำกลับเอามาใช้ใหม่ เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วเอามาทำเป็นกระดาษใหม่
ขยันเฮ็ดแล้วให้เก็บให้เมียนอยู่เฮ็ด
ลังนมเราเอามาประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ถังขยะ
ตลาดนัดของผมหนึ่งคำสองคำสามคำจักคำกระตาม
ซองขนมเราเอามาประดิษฐ์เป็นพัดเพื่อใช้เป็นสื่อการสอน
เป็นคนฉลาดย้ายเขามาว่า
และชุดรีไซเคิลเราก็นำขยะนั้นมาทำเป็นชุดได้ค่ะ
สีสีตามว่า สีเขียวย้อยสลายได้ สีเหลืองกลับมาใส่ได้ สีน้ำเงินกลับมาใส่บ่ได้
ซึ่งนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่แต่ละชั้นจัดทำขึ้นมานั้น ทางโรงเรียนได้นำมาจัดแสดงโชว์ในวันวิทยาศาสตร์ของทุกๆปี
นี่ก็งามตา คนเลยบ่เคยขี้คานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขยัน คนเลยบ่เคยขี้คานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหะแนวหะแนว พวกเฮาให้มาซอยกัน พวกเฮาให้มาซอยกันเฮ็ดงานสร้างสรรค์ให้เมืองเลยเฮาเด้อ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง รักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆ ต้องไม่ทิ้งขยะ
จากกิจกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ทางโรงเรียนห้วยซวกคกเราใต้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถปลูกฝังจิตสำนึก และวินัยในการจัดการขยะภายใต้หลักการ สาม อาร์ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนห้วยซวกคกเราใต้ เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนให้ลดลง และใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าและสูงสุด
ถ้าไม่มีขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่
เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับการดำเนินงาน การจัดการขยะ และการดูแลสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนห้วยซวกคกเราใต้ ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนที่ร่วมทำให้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนสวยงาม และเกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาค่ะ
ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลย
แม้สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกิจกรรมของเราในวันนี้ และกดติดตามผลงานอื่นๆของโรงเรียนห้วยซอกโคกเลาใต้ได้ในเพจ YouTube และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้
See you next time ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ บ้านเมืองสวยสะอาดตาไม่มีขยะทั่วทุกท้องถิ่น เมืองเลยวังสะพุงน้องหินเอราวัณงามยิ่งเพราะไม่มี